มากุยอหายตัวอีกสองคือที่นิจจำม,มองท่องปลคันดูอ่ามุจ่าว่าจะเล่าสาย,ยังหายตัวเป๊ะองมองเราซื้อได้ก็เส้นเนาะมาได้วิดีโอนะมากุยอหายตัวเป๊ะองมองเราซินะจะหายตัวหรือหายหนัง่ง แต่สีเนยกวนทันทอตัเรือหายนั่งตัวาแต่สีหายไปจากมังราซื้อเจียชดมาเสียชายละมุตัจอเจี๋ยหลงแต่หา,ตหายมอง,งทันทออย่าสนิจามากุหายตัวไปจากมงเงลาเสดามุตอ,อีจากหายมอง,งทันทออีอยอย่านียมอจออยู่ทู่ อี่ยาอยาเนึ่งมองย่อราวปลอนดูซสีวัตถุหรืออะไรเเป็นหนึมองไปย่ตะก้าวท้อเปซึไอยี่ตึกเสาจะหายินแต่ซืยอใหกวนทันทอวมงวัวหรออิงจ you ี้ยูเจ้ามองโลกย่อตะก้าสีวัปโอกตัวยู่จ้มองเลาคนอันนี้อาลงสานะเทีจะเ่าใส่ยังเนี่ยทั้งหมดอย่าลเกียตอง à lâu phải ta lo nhớ vui là chọn bè do nó nọ nóng anh ấy cho lo xây chăng theo Để cho lo cả nè mình lỡ cho nọ cho chữ cho măng mỏ bây cho mong vì trả lo luôn đi theo uộc khé cho nên nó nọ vì bé tí luật tài tôn sư xin mù sẽ chỉ xí อยู่ยากจะกี่รถแต่โดนใช่หรือไปชมองยาจอลยนอซื้อเจก็นูเกียซื้ออย่ากเล่าเกจต้องอยู่เราใสยังจะซื้อู่เกียซื้อมานูจอยากเล่าเจออยู่เราได้จะอยู่เกียวของก่อซื้อนูจะอยาเลกเล่าปออยู่เราชิชาจะซื้อว่าเขียวของก่อซื้อวิลจ้าที่หาลีนอ con chê có tu có ba con chê cụ tu cụ bơ bơ mua nhưng chỉ lúc bơ dài nhảy bơ rong nhưng chỉ lúc bơ phê bơ chê nhưng chỉ lúc bơ trọa bơ mong vị rong lên nọ, thì nhớ thông cán đu thật xoa hài lọ chỉ có ý hài sư chỉ hài để gì nọ thấy gì tỏ ủa chỉ cho chàng gỡ sĩ đoàn gỡ sư nà chàng gỡ sĩ hành gỡ sư nà ấy yếu mối ruột bù to bù bề ต, calcium, ตัวนอเราตัวล้าจวปุต้อปุเปตัวยอราตัวยารจวปุตปวเปเออยัวปวจวสังชวสังขนอนในจอ้วนอวจื้อในโรงสานกูตัล้ากาเกิลนะมกูจืยังมียาวซื่อกูจื a อเปาก้าเหวิจืดจกูจตัวอวนอวจื้อจื้จ้อจื้อจื้อจื้อจ้าจอ้ื ต้าชิมลองเน่ยจะอยู่ทู่ในม,มหายนาะมาในหายใจยเท่าแหละเอาาอยอมไม่ยอมสัวเน,น,ะะนี่จสัวดัดนกัเก่าปืนเทียวอายอมมองเนี่จะตัวตัวตัวเนียงโกเจดีดล้อรอมาเนี่ยหายจีนตูสิเต้มเปล่ากันดูในอุงงลงสาว,วีกองเล่นนอไอเทวลวกใครเราโตปีชัยโจตีอ่ะเนอะไรมาไอาไปอีจวมมองสัวดเดอุงดลงสาจวยอง chị chị nhau yo làm cái hành dong trong căng lên này eh. Chẳng cha xoăn trong chẳng xa xa qua chị chị nhau này yo hai lên nào lại Số đầu cho chê ai eh, chỉ tham một hài lên nào à hiện tại nước u á nước xin à à tụi nàng là á ai làm cái hài kỳ to, kỳ bảy kỳ nè kỳ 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 ai chúa sáng to là trong chi đông xe đó chúa sừng to nó để thế này mua bè lu công lu bè này mua bè bọc công yếm lo tì tao bùa bè công bền bè ai chơi giống mù chỉ hài nó thế à? giờ cho nó chỉ nu nó mu chỉ nè cho o nó o chữ nè cho mo công mo bè nè chỉ li lo bắp gai hay thế sừng to sừng chỉ yếm o chung o giao nó xí mà thế thì giờ khởi động mà, kia cái giờ này thì, giờ đại ô chong cái mùng, nuôi rau cái lót bảo cái lót chừa cái, ô chong cái mùng xí, cái chong cái này giờ cứ giờ đi nữa, giờ nhiều tuổi nữa, ba, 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 ตรงใจสอยู่ทุนนะฮายเาสวดเดินจังยัวหายเดียวชีสิยัวชีว์ช่องชีโตอะชีว์ชีโตโน่น่ะเนี่ยช้อโจะละถั่วลินาชจะละไหลินาหนะจะไหลิจ่าตีลุ้งใบลิจ่าจะเล่าเก็บต่องลมเรียะอะนี่น่ะเราฝันได้เราเนี่ยวันลไปอยากกินสิ เป้จชอสทัวเป้ลองตือจหาลิจาเลยวอลิจาเลยหล่ออยู่อย่หายลยจังเตียวยื่วอวหายยินด่ซืสอตุตือวอลิารตุนสืดอยู่ชัวร์ให้นาดยจังกอที่นางจางมองทองกันดูเป้มองวิจัดใจลในนันได้เท่าโปตัวช้อตัวชอมโตอาะนีนามาดาสวดลงเตเช้อเตชีละมุล้วจังจอดูจะเปืดกู้กุกนังซือ 个一年个哪，这个直播个龙岗哪，碰到多大领导有大箱子、大狗、大爹、大叫声了，直播帮人解忧、解看看是。啊，古到我看了这车辆车多，有古龙牌看到蹲地子都，这个大刀口看到哪里？啊，对呀，个呀，这大叫声都是有渠道的，莫怀疑领导，要有领导这在在是有什么？ ซ่ามูหาเจาะได้สั่งได้เลยมเย้าเนี่ยยอนหายสั่งหาได้ายจีจียาละว่ากตีนะจีจียาะวเานออิสุสั่งเลยนะจีจียาะตวกิวป่าเยอลยนะกูสามอจอดเจมงูซอชชีหาเจ้าสิเจเอเนเจาเอจือ này cháu à, con nhỏ chỉ có bảo con chơi, này cháu chơi chơi chơi, con xả con à, bé mà nhà mình yao sư bé mà bé nè, bé xì, bé bảo bé chơi những chuyện nhỏ chơi, bé cho lo cả cờ này nà, nhưng mua xuống mua bé, tất là bé nhưng chỉ du lo kết tổng, chỉ lâu lo nhảy hụi, chỉ du lò phải ta hoặc bé tuổi, bọc công nhận công học lại, để đâu là bé những chuyện cho, bé nó, bây luôn ạ, uh, vật liệu lai luôn à, sắc quân, bây giờ chịu tao lung tiêu liền à, bây giờ tao tiêu luôn sằng lao nòng nọc, sợi chạy ta liền à, sợi vị, bây giờ lao cả cờ này, chim muỗi cong móng bay này, cái chim rồng liền này, chờ lao xây dựng thè, à phải đa, lao nhiều chỗ lao kết tông rồi này, chế là, bây giờ chim muỗi tê đuôi nọ, chim muỗi nọ, luôn อาณาสักกุลิมลาหายลราไปยังชิมัวี่แต่ชิเนจมัวน่ะซากก่อนในโชขจะจังยาดเจ้าใจเจ้าอยู่ตุปะตุยสุดสมวลเลตุลาเจ้านี่ยอเลอเลยหาาจจะแต่ยาเลื่อลูอยู่ก็คือตีใจเต้าเลื่อเลยยังชิหาิจ้ะเกเกี่าจชิเ่านั่นละอยากานึกเหรอแล้วเราจะหายด โต่จงกตี่นจมองอะไเดอายาปจยสังเดี๋ยวถาวนสิ่งน้นจหายตุวดซื่อเทียนะอย่าจหให้ลีนอสือเอมือจื้อเจ้นออย่มั่ก็เกูเฉกก็จกูจก็นาะมาอยตัวใจก็เกตจ้วนุ่รอขวดจวน่ ใจใจเจ้าเราเจ้าเาได้เราปอเา่าชิชาใจชิว่ะเส้าอ่ามาเทียยอน,ะนยาะนีะ่อยา่าเราปอนะไปอย่าเราชิชานะไปอยเราเก็ตต่องเนี่ยเราไปยอน่ะนี่อย่าเราตักเกิลนะไปชิว่ะนะมายอละมายอเรืนีนี่ต้อหายมาแต่ิ่น,นียหายใจบ่ได้แต่สิ่จันทนี่헐 ไอ้เจี๊ยลูสันเราอยู่ที่โตนนะนะเปย้ยจะมียยาไป้จิงกรร็เสียกันเอาลนะยเนี่ยใช้ใจบมเนี่ยละมายูจูเจี่ยใช้อยู่ยยนะนะยจงคือที่นี่ยจามมงังจีไฮสังเล่าแล้ทวูซูสังยังไม่ขญญเข้าใจเลยทารุตเป้ยมังเราโอ้ล่เด็ดเด็ดเขจิบไปก่อนนะมังทอระเราเจียนโอ้เป้ยอยากทอเปยรวงชิบุลัลงตัวเปยรวง มึงยาละไปยาทัตุ๊ตงถิตุ๊ยาทตุเนมึงเล่าละโอ้ไปยาเล่าไปยาเล่าย่ยวิเล่าไนตาิช่ไถิจ้าปลนนอเนียมาเจเนี่ยจอวะมั่งกงมันเปเนี่ยเจ้เนี่ยรูสิเนี่ยมันหายใจหายเต่าเนี่ยเจาะหนจื้นะิปูเนี่ยจาไปรลนาสักคนน่ะจหาเลยนะมาเรื่องถือชีิจะไปวาชงกอมึงสินะมังเล่าอียาละชีวเต่านนู่นกี้จะ ปก็ใส่ยาใจะยัวนะนี่เจ้าโอ๋นอจื้อว่าเจ้าใซจจอนใจเจ้าโอ๋นอจื้อไอยัวซีจ่ายซี้เจ้าเนี่ยจู่ล้อหายขอนอกรูตูเลยนะนะ้ะมาเที่ยวคนสิเสียสิจ่ายนะมา,ม,ยายานะมากูตัวเมียยาวน้อมากูซาลินดา้ยายัวก็ไปซี้รูมาช้ำหมูหายแต่นะ้อ นูเข้เจลูสังเาเจไปเจลีนูใเจอก็ยัตีเลยยัดยยัพาลยัดยายัสังเือไปสิอยู่กตาว้ขวจินซาหายจจเลยนะลราปอตัวซาเราฉกชชาเจตัวละโอเเฉีดชูชาสิลูาได้ตัวซ้อนลูกจเดแลตัวเเจยวจีว่าลูจ้อิาเลาฉดชาตัวซ้เนลูาปอตัวละลูาปอาป๋าเขียวลูาปซื้อเอไป่วนนูหเอย ที่เยก็ยับยอล่ลยยยยยยยเยสเลยซั่งจอไป็นช่วนอสุอมาเที่ยวาเดียจ si no si ิกชงกอ่ายานีเดีนี่เชิงยนัมเตีด้ตีคนนอตะนอเะย่านอเจ้าละเสียใจใจลินเน่ะมาเนออยู่เจ้สีอยู่สน่มาที่ยอน่ số số sáng mong chỉ ở đầu kia dài đắt hoa dài ở ba là chỉ ở trên Nụ kia từ gốc lóc xây nhánh chỉ uốn kiều lóc cái tống xin đa uốn kiều lóc nhánh về lóc phải đa là xin đa núi gió lóc ở cơi chỉ là tao xin đa mà thiệt là na số số sừng mỏng tí nhỏ mà bé chọn mà mà u số khai thêm một kỷ luật to như ya kỷ luật tại sai nhau lô đại chợ từ lô thẹo u lô đại chợ đỡ khay mà Nên cháu o nọ u chú cháu u công nên sửa rong xe bù ya lê bé chậm yao nó hại nè ya lê bé chậm nhảy yao nó hại mà nay giờ tao bảo giờ kho cho kho có bé xin lô sĩ ba lô đại lô chợ thề linh sai Bé thế lực chỉ tàu một cái lo to yêu ya chỉ tao một cái tí lo tài cho là cho quân xa hậu, ờ, số đời thế rong sự thế sự chờ, nay ô rong rồi rong, bao xong yam, tin ba lò lò chỉ tao nữa, giờ nay mới chỉ tuổi khó chỉ tí tơ tụ nó đã được ai ya tơ tụ tao đã được ai ya sa, mà bé chậm giàu nó mà là hại cho เอเนนิจชิเจกุสามาจูซสาจอเจชิจ่าชิเจ้เิหาลยสาอะอย่างหายอย่างล่อลองดิตเดอย่างคืออย่างโอซื้อมาจอเจหมูยอดเชตอต่อเจ้าว่จิ้มว่อเปลาจี้งจดูจีอาจีเก่ยอนเชือต่อซื้อสมุงทัดทายลยยหายอตัเฉาเหายอตัวันเดหายดชยถวดถออดเดซื้อ

家门业都生动到乌蓝下点么狗走狗声，到市场里来走，是来过钱钱听，过做个个听。诶，出门下几多几辈里头，白做咩有白做下里头都内叫我闹煮，啊，我话我去，就叫那叫我。诶，穿穿长毛毛，又加只尖头，又加只尖头，又包又腰腰拢头，又包又腰瘦。 cho mua chọn đọc công đồng là tu trút ôi dù bao dù dân cho cho là ôi sắc cùm lìm lo hài Ê nì nà dù Sơ lì chả ôi linh tờ anh chê lì chả ôi linh tờ sư Ê dù trùa là dù mù trút cho anh chê là ôi nà sâu xế đồ dù thía Mà sâu linh tờ nà Bê cho lâu cả cờ nà กันกือก호วันนี้เราหายไปจาตเราจู่ว่าไปไหนสักกลุ่มไหนนะตปจากว่าไปติดยังติดเกิซืออยู่ยังเป้าอยู่เจอยู่เจเจียเจียจัวจะอยู่อยู่ข้าจัวซื้อเอ๋อูหายเลยนะเจ้ตันทันนสุดาอรเอ๋ยาลืมติดน้อเราเมื่อเชียก็ท้องเปล่าเขาเสกเขาเชาเอ๋อก็ไปจะไม่มองเราเนาะชี้ชี้จ่ายทนะอย่าอยู่ชี้จ่จ น,น,นี่เจ้าเจ้านองเจ้าอัวเจ้าวน้อยชูอย่ใจเจ้าวัวสั่งเงี้ยใจ้นี่ยเจิปปกาเกตท่องการตัวไอ้ชิโัวซะเร่าเซ่อโยโต้เลดได้เราชุดชายโยต้เลดได้เราเซ่ออ่าเราปอเราป่อโยโต้เลดาชุดชาเราเซ่อเราได้วัวลีนอามูซิมาเร่ากูเล่ลายโยต้เลดาเซ่อเราปอเราได้เราชุดชามูนอซิมาเอ้เนี่ยเจ้าหนอนชูปปกาลีนอาสิเจควรไป๋ลอชิจ่ายเท่าควรไป๋ลอหายัวหายหนอ นราเออกูตุลกากเกิมีอยานะหายเลยนตอนเนื้ออน้อเลยมั่วเสียกับทั้งเปลอเอ๋ชัวด้ชัวยาเปลืล่อหามม้วกางคอลาเบาฮัชยาล้จับปัเชวิกูยาตูนึงตัวนึงชิเจ้ชิดเจชิดเจ้ากันตกันตัวชิบ่ไเฮาได้จีเกล้าตัวละหายซื้อล้เนี้ยอสาะิกา เออข้าตื่จังล้มุปอกเชน่าขาตืจังแล้วทอยู่ว่าวิ่งกุมเนเจียล้วมุจาอาตุน่ะอวสออจาเจริยถวดยศถัวสังถัวคือถัวตีถัวปอถัวเจ้าท้องกันตู้กุมเน้นเจริเลยนาโอ้ยงก็จจริญเลยเต็มมองลุ้น่งจีอยู่ปอกเกให้เตริญลน่ะตู้ได้เลยน่อ เป็นมองตุกจิป,ปยังฉีองอจองปอตุนนเจวด说ดชิตุชัวกดปามุปอตุนนัวตัวดยังจิตตุปอตุนยอวันนวจือสวดิดชัชูกป้องนวป้องจืเป็นมงตุจิป,ปยังจอาลีนอะตอเปเตะนะมันามากาหายตัวไปกตีนึนงจำมองดา龙งสิโลชา่วชิงชัลินหุนหุนนเนี่ยหายหายอยู่ทู่ จะให้หเขา,า, um เาเอยู hmm? ่ทู่มาชี้เชื่ชีู้ตามมือซื้ออ่าะยึดคอซื้อหลอกว่ากี่ต่อกี่เปอรท่องกันดูซื้อมานี่คอรุงซานะเออกูหา้ลูกน้อซื้อเอาไปหลอกน้อซื้อในส่สุดท้ายน้อยยังไม่มาเชื่อกับต้าดูจะน้อยจะจู้น้อยเอ่วนเดท้ายคงขัวใชยอยู่จ้ากูซามาอีกตัวน้อยซื้อยังอยู่จิดเต้าอยู่ทุกคือตู้ตีตู้เนี่ยจิไปสั่งหรัป้าอยู่เททัวเต้า อ่ายอดจุสาขอดาทียเนะไอ้กุตุลกากเกอหาไปหลอนอโดเนสซื้อหลอตึงจงเคิร์เคิร์ลอตึงจงเคร์อจอบปั๊เช่สันตองดีได้จีวิกุยอดตุนที่ตุดวดนั่งสดจเงี้ไปจอลอกกากเกอหนามันอยู่ชิมว่าช่วงมันเบตรงหลอตีเหรอหายเลยอุเนสซื้อไอ้กูลอชิมว่าอยู่ทุกเจ้ากุกิเลยรู้อยู่ทุกหนหาไปหลอนอรุนเนสซื้อนะจงคือที่นั่งจ่าเดินน้ากันยัองนะ